เรียนเก่งไม่เก่งอะไรมันไม่แน่นอนเพราะว่ามันมีการผลสำรวจออกมาแล้ว
สำรวจอะไร
อันนี้ชัดเจนนะฮะเขาบอกว่าผลสำรวจการเรียนแล้วชีวิตหลังการเรียนความสำเร็จในเส้นทางชีวิตของการศึกษา
ชัดเจนอะไร อืม อืม
ว่าเป็นอย่างไร
เป็นยังไง
เขาพบว่าพวกนักเรียนเกรด A แบบคุณมนตรีแบบอะไรเงี้ยนะ
อืม
นักเรียน A พวก A กลุ่ม A ทั้งหลายเนี่ย
กลุ่ม A
ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นวิศวกรเป็นหมอต่างๆพวกนี้
อืม อืม อืม
แต่พวกนักเรียนเกรด B เกรดรองไปจากเกรด A
อืม
พวกนี้ก็จะเรียนบริหาร นะฮะคุมธุรกิจแล้วก็จะมาคุมพวกนักเรียนเกรด
อ๋อ
A อีกที ถูกไหมเพราะว่าในสุดก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจไง ไอ้พวกเกรด
ก็บริหารเออ
ก็จะมาบริหารใช่ไหม
เออเออ
พวกนักเรียนเกรด C
เออเกรดซี
เกรด C นี่ก็เรียนแบบพอดีพอดีผ่านนะ
อ่า
แบบนะผ่านไปได้พวกนี้ก็จะกลายมาเป็นนักการเมือง มาเป็นรัฐมนตรีเออ
อันนี้ปริมปริมนะ อ่า
มาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คุมพวกเกรด A กับเกรด B อีกทีหนึ่ง
แล้วเกรดดีอ่ะ
ทีนี้พวกนักเรียนเกรด D เป็นนักเรียนหลังห้อง
เออเกรดดี
พวกนี้ก็แบบสุมหัวกันอะไรตอนเรียนก็ไม่ค่อยได้เรียน
เออ เออ
นะมีการแกล้งครูแกล้งอะไรต่างด้วย
เออ
พอจบมาเรียบร้อยปั๊บพวกนี้มันผ่านมาแบบไม่น่าผ่านนะนะ
เออ
พวกนี้ก็จะมาทำตัวเป็นแก๊งใต้ดิน
อ่า
ใช่ไหมมีทำอะไรลักอะไรต่างๆนี่นะต่างๆแล้วก็จะมาคุมพวก เอ บี ซี อีกที เพราะว่าแก๊งใต้ดินนี่คุมได้หมดคิดดูสิหวยราคายังลงไม่ได้คิดดูแล้วครับถ้าไม่ได้แก๊งนี้มันจะทำได้ไงถูกไหมครับถูกไหมครับ
เออ